อืม
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
ครับขอเสียงหน่อยนะครับ
เอฟ ซี ขอมาหลาย ขอเลขเซียนเก้า
อ่ะ
มื้อเช้านี่ไปตามให้แต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง
อืม
ไปฮอดกะไปซื้อของซอยเพิ่นพร้อมเนาะเพิ่นขายของเทิงหิวข้าวมื้อเช้านี้ เพิ่นก็ดิเว้าว่าตัวเลขบ่ทันได้ว่าซั้นแต่ว่าเพิ่นทรงฝันดี ฝันคือคืองวดนี้เป็นตาเข้าอยู่เลขเลา เลาฝันว่า เพิ่นไปเว้านำผู้ชายผู้หนึ่งว่าคันสิให้ออกมีหยังก็งัดออกมาว่าซั้น เขาก็เลยงัดเอาเนื้องัวแดงแดงน่ะออกมาให้จากตู้ เอาใส่กะต่าให้เลา เลาเลยหาบกะต่าเนื้อแดงแดงน่ะ
อืม เออ
หาบไปไสรู้บ่ หาบย่างขึ้นคฤหาสน์หลังบักใหญ่ บัดขึ้นไปแล้วมีแต่เลาผู้เดียว เป็นห้องโถงกว้างใหญ่เป็นคฤหาสน์ใหญ่แรงว่าซั้นบ่เคยพ้อใหญ่อีหลีว่าซั้น หาบเนื้อขึ้นไป ตัวเลขนี่ต้องตีเอาล่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าทางเบิกทรัพย์คิดว่า เนื้อมันต้องมีหนึ่ง คันว่าหาบกะต่านี่ กะต่าเป็นหยังกะต่าสิบ่กะต่าคำว่าหาบมันต้องมีสองข้างอยู่แล้วเนาะกะต่าไม้สมัยแต่กี้กะต่าไม้ไผ่ก็ต้องปากกะต่าก็ต้องเป็นกลมกลมน่าสิมีสองมีศูนย์ค่ะ นี่คือทางช่องวิเคราะห์ไว้เนาะค่ะก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดพี่น้องต้องตีช่วยกันนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาว่า คุณพ่อเพิ่นเป็นผู้ชายนามห้านามหกเด้อเบิกทรัพย์ว่าซั้น
อืม
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝันแนวนี้คันเราได้ซื้อเลขไว้แล้ว แปลว่าเลขเข้าเนาะเผอิญว่าเราบ่ทันได้เลข เราฝันแต่ว่าได้หาบเนื้องัวขึ้นไปเทิงคฤหาสน์หรูหลังบักใหญ่ว่าจักอยู่ไสเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าตัวเลขนี่บ่บ่ได้ออกเป็นโต แต่ว่าเราตีความฝันเพิ่นเบิ่งหรือบ่ก็คันแม่นซื้อเลขแล้วแสดงว่าถูกเนาะอันนี้บ่ทันซื้อเราก็ต้องมาตีเบิ่งตัวเลขเพิ่นสิให้อยู่เด้อค่ะงวดนี้เพิ่นสิให้แบบว่าใกล้ๆมื้ออะค่ะ ให้เพิ่นแน่ชัดก่อนให้เพิ่นฝันเป็นโตเป็นตนให้เพิ่นเสี่ยงก่อนเพิ่นว่าเลขนี่บ่แม่นเลขสูตรเด้อเพิ่นว่า เป็นเลขแนวทางความฝัน เพิ่นนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะภูมิเพิ่นก็เลยมาให้ค่ะ เพิ่นก็ต้องทำการขอแล้วก็เสี่ยงก่อนจั่งสิได้ตัวเลขเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่ถามว่าเข้าบ่เพิ่นหลุดนะคะ ในใจเพิ่นก็คิดอยู่ว่ามันสิหลุดเพราะว่ามันเข้าเรียงเรียงกันหลายงวดแล้วค่ะก็งวดนี้ เอฟ ซี ผู้อยากตามก็ตามต่อนะคะ ตัวเลขสามคู่ เพิ่นสิตัดให้ใกล้ๆมื้อนะคะ เพิ่นสิบ่ทันปล่อยแต่ต้นงวดค่ะ เพราะว่า คันปล่อยไปแต่ต้นงวดมันก็สิยายไปเรื่อยสิหลายไปเรื่อยแล้วว่า แต่ว่าความฝันรอบนี้ทรงฝันดีเลยว่าเอ้าพ่อคันคันพ่อฝันแบบนี้บ่แม่นเลขพ่อสิถูกหลายบ่หาบเนื้องัวแดงๆแหมหาบใส่บ่าขึ้นขึ้นไปเทิงคฤหาสน์ว่าซั่นเอาคันฝันจั่งซี้แต่เก่าฝันดีฝันหมานคันแม่นซื้อเลขไว้ก็ถูกเนาะแอดว่าค่ะ
ครับ
อันนี้ทีมงานตีไว้คร่าวๆเนาะค่ะให้มาวิเคราะห์ช่วยกัน วิเคราะห์จากความฝัน อันนี้น่าสิมีเนาะความเป็นไปได้น่าสิเป็นค่ะน่าสิมีหนึ่งมีสองมีศูนย์มีห้ามีหกเพราะว่าเนื้อต้องเป็นหนึ่งเนาะค่ะโอปอเนาะ
ครับผม
แต่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตีเนาะค่ะฝันว่าได้หาบเนื้องัวขึ้นคฤหาสน์หลังบักใหญ่พี่น้องไปฮอดอยู่เด้ขึ้นไปเทิงห้องเป็นห้องโถงบักใหญ่ค่ะแต่ว่าตัวเลขน่ะบ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้เสี่ยงแล้วก็บ่ทันได้แต่ฝันดีก่อนแล้วอะค่ะ
ไม่ใช่พ่อได้แล้วเปล่าแต่พ่อยังไม่บอกหรือเปล่า
จักเลาว่าเลาบ่ทันได้แต่ว่าเลาสิให้ใกล้ๆมื้อนั่นล่ะก็บ่แน่เดะเพิ่นอาจสิได้แล้วเพิ่นบ่ทันบอกก็ได้
บอก อื ม ครับ
แต่ว่าเลาก็ว่าเลาบ่ทันได้เดะ
สำหรับ สำหรับแนวทางเซียนเก้านะครับเนาะ
วิเคราะห์ค่ะมื้อนี้วิเคราะห์ทีมงานวิเคราะห์ออกมา เอฟ ซี สิวิเคราะห์เป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเนาะค่ะ
อืม
ก็ถือว่าหลุดงวดที่แล้วงวดนี้ก็มาตามใหม่ค่ะมาฟังเบิ่งสำหรับผู้อยากตามอยากแก้มือก็มีค่ะถือว่ารอบแก้มือเนาะ
ถ้าถ้าส่วนตัวเบิกทรัพย์ตีเป็นตัวไหน
โอ๊ยเนื้อก็หนึ่งหั้นแหล้วเนาะ
อ่า
เพิ่นหาบขึ้นก็สิบ่หนึ่งหกศูนย์บ่ผู้ชายบ่หนึ่งหกศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ก็ออกไปแล้ว
ฮะ เลขจะออกหาบใช่ไหมหามเลขออกหาม
โอ้ โอ
โอ้
เลข้สิออกหามแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่เดะ
อ่า
เลขสิออกหามบ่ว่าซั้นแอดก็บ่ถนัดเลขหามบาดนี้
หนึ่งสองหนึ่งอย่างนี้เหรอครับอืม
พี่น้อง พี่น้องตีเบิ่งเนาะ
ห้าหกห้าอย่างนี้ป่ะ
โอ้เป็นจั่งซั้น
โอ
เนื้อเนาะหรือสิ้เป็นหนึ่งห้าหนึ่งบ่หนึ่งหกหนึ่งจั่งซี้บ่เขาเอิ้นเลขหาม
หาม หนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะอันนี้ตีตามความฝันตัวเลขน่าสิเป็นประมาณนี้
อ่า
อืมอืมเลขสิหามคล้ายๆงวดสี่สองสี่น่ะบ่เขาเอิ้นเลขหาม
อืม อืมอ
อื
ื
ม
ม
ค่ะมีผู้วิเคราะห์ช่วยแล้วว่าคันฝันได้หาบได้หามเลขน่าสิหามว่าซั้นสิหามตัวใดล่ะพี่น้องมาลุ้นไปนำกันแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยปล่อยเลขสามตัวให้เราจักเที่ยเนาะ
อ่า อืม
หรือว่าเราบ่ได้ถามรึ
เราไม่เคยถาม
เดี๋ยวถามเบิ่งเนาะรอบนี้
ครับ
แล้วว่าสองตัวมันถือสองคนเราเราเลยบ่ไปสามตัว
ติ เลาบ่ค่อยปล่อยแม่นบ่ค่ะสามตัวมีแต่สอง
บ่ครับ มีส่วนหลายได้สองตัว
อืม
เออเอารอบนี้จะขอสามนะลองดูใช่ไหม
อันนี้เป็น อันนี้เป็นความฝันให้วิเคราะห์ค่ะ แต่ว่าตัวเลขบ่ทันสรุปหรอกค่ะ เป็น เป็นว่าเราวิเคราะห์ความฝันของเพิ่น งวดนี้เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟัง บ่คืองวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้เว้า
เอาฝันอีกรอบหนึ่งหน่อยครับให้ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มี
ฝันว่าเพิ่นเว้ากับผู้ชายผู้หนึ่งว่าคันสิให้ออกน่ะมีหยังก็งัดออกมาดูเพิ่นว่า บัดนี้เขาละงัดตู้ออกมา เอาเนื้องัวมา
อืม
ให้ บัดเอาใส่กะต่าให้เลา เลาก็เลยใส่บ่าหาบ หาบกะต่าเนื้องัวน่ะ ขึ้นเทิงคฤหาสน์ คฤหาสน์หลังใหญ่ใหญ่จักอยู่ไสว่าซั้น เอ้า คันเว้าถึงคันแม่นเราซื้อเลขแล้วก็แสดงว่าเลขเข้า อันนี้เลาบ่ทันได้เลขเลาว่า บ่ทันมีตัวเลขให้ แต่ว่าฝันส่ำนี้เลาเว้าสู่ฟัง ค่ะก็ยังดีว่าเพิ่นเว้าความฝันสู่ฟัง แต่ว่าความฝันนี่ถือว่าเป็นฝันที่ดีค่ะ เบิกทรัพย์ก็ไปถามให้ เอฟ ซี แต่เช้าเลยเพิ่นทักกันเข้ามาหลายมื้อ ใกล้ๆมื้อเด้อค่ะ เพิ่นสินัดฟังอีกเที่ยหนึ่ง แอดก็สิมาถามเอาช่วงใกล้ๆมื้อใกล้ๆเว็นล่ะค่ะ ใกล้มื้อหวยออกค่ะ ก็สิมาฟังว่าตัวเลขเพิ่นสิเป็นตัวใดสำหรับผู้ที่อยากแก้มืออยากตามเซียนเก้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ ต่ำกว่า สิบแปด ให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะค่ะ การลงทุนนี่มีความเสี่ยงท่านผู้ชม เอาไปเสี่ยงไปฝันก็เบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ การตัดสินใจอยู่กับพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ก็แคปหน้าจอไว้ อันนี้ทีมงานตีออกมา
ครับ ครับผม
จักสิแม่นบ่แม่นบ่ได้รับประกันบ่ได้ฟันธงพี่น้อง
ลองแปลดูนะครับให้ เอฟ ซี ลองไปพ
ค่ะแปลเบิ่ง
ิจารณาดูนะครับ
ค่ะ
ย้อนแสงนิดนึงไม่เป็นไรครับเอาก็ต้องขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับสำหรับแนวทางแม่เก้านะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลาย
ครับหรือว่าเซียนเก้าครับผมครับขอบคุณครับ
ๆเด้อค่ะ